บางเรื่องที่คุณรู้ใครอาจไม่รู้ บางเรื่องที่เรารู้ คุณอาจไม่รู้ แต่เราจะทำให้คุณได้รู้ ในรายการคุณรู้หรือเปล่า
ฉันเป็นดอกไม้ปลอม ฉันก็มีหัวใจ เพียงมองผ่านร่างกายเชิญสัมผัสความดีข้างใน
No, not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey.
เฮ้ยก๊อฟวันเสาร์นี้ว่างปะวะอยากชวนไปทานข้าวด้วยกันหน่อยอะ
อืมได้สิกี่โมงอ่ะ
อืสักเที่ยงเที่ยงแล้วกัน
ได้
แต่เฮ้ยเรา ชวนเจนไปด้วยอะเห็นบอกว่าอยากไปดูนาฬิกาพอดีอะ
อ้าว ทำไมต้องชวนไปด้วยอ่ะคิดว่าไปกันสองคนซะอีกอะเนี่ย
เฮ้ยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเป็นหลายๆคนอะหนุกดีออก
เปล่าก็แค่อยากอยู่กับเอิร์ธอ่ะเท่านั้นเอง
<laughs> ก็คิดอะไรกับเราวะเนี่ย ก็เป็นกระเทยเหรอ
บ้าใช่ที่ไหนเล่ากระเทยก็ต้องแต่งหญิงดิ
อ้าวแล้วตกลงอะก๊อฟเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวก๊อฟจะบอกให้ฟังนะเกย์อ่ะก็มีอยู่ด้วยกันสามอย่างใช่ปะก็คือเกย์ king เป็นฝ่ายรุกเกย์ queen เป็นฝ่ายรับแล้วก็ both คือได้ทั้งรับและรุกปัจจุบันอ่ะก็ยังมีแบบใหม่ด้วยนะก็คือ bi ก็คือได้ทั้งเกย์แล้วก็ผู้หญิง
มีเยอะเนาะแล้วตกลงเนี่ยก๊อฟเป็นอะไรกันแน่
ก็ <laughs> เป็นคนที่รักเอิร์ธไง
บ้าวะเนี่ย
ว่าเสียงใจฉันเอง ร้องเพลงให้เธอฟังอยู่คือเสียงดังจากใจ ร้องเพลงที่ใครไม่อาจฟังเสียงใจฉันเอง ร้องเพลงให้เธอฟังอยู่คือเสียงดังจากใจ ร้องเพลงที่ฟังเข้าใจเพียงเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคุณรู้หรือเปล่าค่ะกับดิฉันกิ่งกมลจุลพัฒน์ค่ะรายการคุณรู้หรือเปล่าในวันนี้นะคะกิ่งก็จะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเพศที่3หรือเกย์นั่นเองค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นช่วงละครสั้นของเราก็อาจจะทำให้คุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นนะคะว่าเกย์เนี่ยมีแบบไหนบ้างต่อมานะคะคุณผู้ฟังดิฉันจะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของเกย์สักเล็กน้อยค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกย์มีกันมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้วนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีคำนิยามของคำว่าเกย์ค่ะจนกระทั่งเกย์ได้เข้ามามีบทบาทในประเทศไทยในช่วงปีพุทธศักราช 2500 ค่ะกลุ่มรักร่วมเพศนะคะได้เริ่มมีมากขึ้นในสังคมไทยค่ะทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยถูกแบ่งแยกและเหยียดหยามโดยเฉพาะจากสื่อทั่วไปค่ะที่ได้นำเสนอกลุ่มรักร่วมเพศไปในทางที่เลวร้ายเช่นเกย์ยิงกันตายบ้างกระเทยปล้นร้านบ้างนะคะและในปีพุทธศักราช 2529 ค่ะเกย์และกระเทยถูกแบ่งแยกอย่างชัดเจนนะคะโดยมีการบัญญัติศัพท์ขึ้นมาว่ากระเทยเนี่ยคือผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิงค่ะอยากจะเป็นผู้หญิงค่ะแต่เกย์เนี่ยคือผู้ชายที่รักเพศเดียวกันค่ะและในปีนี้เองนะคะเป็นปีที่ประเทศไทยเนี่ยเริ่มยอมรับแล้วว่ามีเพศที่3เกิดขึ้นค่ะสื่อนะคะเริ่มมีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเพศที่3มากขึ้นค่ะเช่นละครนะคะเรื่องผู้ชายนะยะและเพลงสุดท้ายค่ะและในปัจจุบันที่สังคมยอมรับนะคะเกย์มีบทบาทหน้าที่สำคัญมากขึ้นในสังคมค่ะซึ่งในวันนี้นะคะทางรายการของเรานะคะก็ได้มีบทสัมภาษณ์ของนักศึกษาที่เป็นเพศที่3หรือว่าเกย์ค่ะว่าเขาเนี่ยมาเป็นเกย์ได้อย่างไรแล้วการเป็นเกย์เนี่ยมีดีมีเสียอย่างไรค่ะและการดำเนินชีวิตแตกต่างกันไหมนะคะและคนในครอบครัวของเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างที่สำคัญนะคะเราได้ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆและคนรอบข้างค่ะว่ามีความคิดเห็นกับเขาอย่างไรค่ะงั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ทำไมถึงเป็นเกย์ จริงๆแล้วมันเริ่มมาจากตอนเด็กๆเนี้ยเราชอบดูเซเลอร์มูน แล้วเราก็มีแต่เพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ตัวนะก็เหมือนก็เป็นตุ๊ดมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่า คือเหมือนจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าเราเป็นเกย์หรือเปล่าคือเราเป็นตุ๊ด แต่มันก็คงรวมอยู่ในพวกเกย์แหละอะไรเงี้ย <laughs> เออมันก็คงจะเป็นประมาณเดียวกันแล้วก็ เออเหมือน พอเรา ขึ้นมหนึ่งเนี้ยเราถึงจะเริ่มชอบผู้ชายคนหนึ่งคนแรกของชีวิตเนี้ยแล้วก็รู้สึกเออเราคงเป็นแล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบมาเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลหรอกคือมันก็ตามความรู้สึกอะเนาะเราก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยเราชอบผู้ชายเราก็เลยคิดว่าเออเราคงเป็นเกย์อะไรเงี้ย อืมฮึ แล้วก็ มีผลกระทบด้านบวกด้านลบยังไง ถ้าด้านบวกเนี่ยก็คงจะ คือจริงๆแล้วผลของด้านบวกคือเรารู้สึกว่า มัน มันไม่ได้ส่งผลเสียต่อสังคมอ่ะก็โอเคแล้วหมายถึงว่าในที่เป็นแบบเราๆอย่างเงี้ยในสังคมปัจจุบันค่อนข้างจะมีความสามารถพิเศษเยอะแล้วก็ มีความสามารถพิเศษที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้ด้วยค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบพวกไอดอลที่เป็นแบบเนี้ยเยอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ได้เป็นแบบว่าปัญหาของสังคมเหมือนที่ในอดีตเขากล่าวกันมาแล้วก็ถ้าด้านลบเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องการยอมรับในสังคมที่มันยังไม่ทั่วถึงมากกว่าอะไรเงี้ยปัจจุบันก็ยังมีแบบเด็กอนุบาลที่เดินมาแล้วก็ชี้หน้าแล้วก็บอกว่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด <laughs> โอเคโอเคโอเค ไม่โกรธไม่โกรธเด็กมันคงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วผลกระทบด้านลบมันคือมุมมองของคนมากกว่าอะไรเงี้ยเรา ถ้าเป็นอย่างนิวซีแลนด์เราถึงจะรู้สึกว่าเออมันโอเคเพราะว่าที่นู่นเขาค่อนจะยอมรับกันแบบทั่วถึงจริงๆแต่ของไทยเราอ่ะมันต้องคนแบบเราแบบ อายุเยอะแล้วจริงๆหรือว่าคนที่เขาเปิดใจจริงๆเขาถึงจะยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ย ทางบ้านยอมรับไหม 80% ยอมรับแต่ว่า คือทางบ้านรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยอมรับได้ แต่คุณพ่อยังไม่รู้ การดำเนินชีวิตเปลี่ยนไปยังไง หมายถึงว่า หลังจากยอมรับได้ใช่ไหมคะอ๋อก็คือมันก็จะสบายขึ้นแต่ก่อนเวลาอยู่บ้านเนี่ยจะต้องแบบว่า เก็บอาการสุภาพเรียบร้อย <laughs> พูดอะไรมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คือชื่อตีน้อยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนี้พี่เรียกว่าหมวยเล็กเพราะว่าพี่โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะแบบว่า พาไปซื้อคือแต่ก่อนเราจะแบบว่าไปซื้อเครื่องสำอางแล้วก็ไปซื้อกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไปซื้อกับพี่เพราะมีพี่สาว5 คนแล้วก็จะแบบคือมันก็จะ happy ไปเลยมันจะแบบ เมาก็เมากันเหมือนแบบเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้โอเคมากไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย ฝากถึงผู้ฟัง ก็จริงๆแล้ว ปัจจุบันเนาะเรารู้สึกว่าอย่างเราเนี่ยโชคดีกว่าอดีตมากแล้วแค่นี้เราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยที่ว่าคนเขายอมรับเรามากขึ้นถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มคนที่ยังไม่ยอมรับแบบเราหรือว่าที่ยังแอนตี้อยู่อะไรเงี้ยก็อย่าไปสนใจเพราะว่าจริงๆเรามีไอดอลคือพี่ลูกกอล์ฟเขาก็จะเขียนเขาจะบอกอยู่เสมอว่าเราไม่จำเป็นต้องไปพูดโต้ตอบหรือเถียงกับใครว่าเราดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยให้พิสูจน์ด้วยผลงานด้วยการกระทำดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงเป็นเกย์หรอเอาทีละคำถามนะก็คือตอนนั้นน่ะตอนเด็กๆก็แบบ ก็คือคบผู้หญิงแล้วรู้สึกว่ามันแบบ ไม่ใช่อ่ะเออก็เลยแบบ ลองคบผู้ชายแล้วรู้สึกแบบ เออมันดีกว่าอะไรพวกแบบเนี้ยแล้วก็แบบ ไม่อยากโกหกความรู้สึกตัวเองว่าแบบไม่ใช่นะฉันไม่ได้เป็น คือแบบว่าพอรู้ก็เลยแบบว่า ตัดใจก็เป็นก็เป็นวะได้แบบไม่โกหกตัวเองด้วยแล้วก็ไม่ได้หลอกคบผู้หญิงคนนั้นด้วยอะไรพวกแบบเนี้ย
รู้สึกยังไงกับเกย์ใช่ไหมคะส่วนตัวคิดว่าเกย์ก็ เป็นเหมือนผู้หญิงผู้ชายอะเป็นเหมือนคนคนในสังคมอะค่ะก็ไม่เกี่ยวว่าเขาจะเป็นเพศอะไรอะขอแค่เป็นคนดีก็พอแล้วอืมเดี๋ยวนี้เรื่องเกย์เรื่องอะไรก็เปิด กว้างมากขึ้นนะในสังคมเราก็ไม่ได้มีแค่เกย์อย่างเดียวแบบ เลสเบี้ยนทอมดี้อะไรก็มีเยอะแยะแต่ก็ถ้าทุกคนเป็นคนดีมันก็โอเคแล้วค่ะเป็นเกย์ก็ ก็ไม่ใช่คนไม่ดีใช่ปะล่ะค่ะ
ก็รู้สึกว่าก็เป็นความรักอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็เป็นเหมือนกันกับการเปิดกว้างในเรื่องของความรักอะค่ะคือมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติไม่เกี่ยวกับว่าต้องเป็นเพศไหนก็คือเหมือนเสมอภาคกันจะชายชายจะหญิงหญิงก็คือหรือจะหญิงชายก็คือรักกันได้ค่ะ
ก็รู้สึกเฉยๆนะ ก็ถ้าเกิดให้เป็นเพื่อนได้ไหมก็เป็นได้แต่อย่าเป็นเกินเพื่อนนะ ครับก็ผมถ้าในความเห็นต้องความเห็นส่วนตัวได้ไหมความเห็นส่วนตัวคิดว่าเพศนี้เป็นเพศที่มีความสามารถมากกว่าเพศปกติอย่างผู้ชายผู้หญิงเพราะว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้หลากหลายกว่าแต่งผมนั่นตัดผ้านั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผู้ชายเราทำไม่ได้ก็เฉยๆครับแต่ก็ไม่ได้แบน
ความรู้สึกที่มีกับเกย์เหรอครับผมว่าเขาน่ากลัวครับแล้วก็เมื่ออยู่ใกล้เขานี่ความปลอดภัยเท่ากับศูนย์ครับ
รู้สึกเฉยๆค่ะ แต่ก็รู้สึกเสียดายเพราะว่าเกย์สมัยนี้หน้าตาดีๆเยอะ
ก็ความรู้สึก ก็เฉยๆนะครับ แต่ถ้ารำคาญไหมก็ไม่รำคาญครับถ้าเขาไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนให้กับเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเป็นเพื่อนในกลุ่มเราอ่ะบางทีมันก็ฮาครับหรือบางคนมันก็เยอะเกินบางทีก็สร้างความฮาในกลุ่มเพื่อนฮะแต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักหรือว่าเราให้มองเห็นเฉยๆเงี้ยเราก็เฉยๆครับก็รู้ว่าคนนี้เป็นเกย์เราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ชอบหรืออะไรก็เฉยๆครับความรู้สึกก็เฉยๆ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟังหลังจากที่ได้ฟังบทสัมภาษณ์ของน้องๆแล้วเนี่ยดิฉันเชื่อว่านะคะคุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยอยากจะรู้แล้วสิว่าเกย์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร เกย์เกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนเพศค่ะซึ่งในตอนเป็นตัวอ่อนในครรภ์มารดานะคะตัวอ่อนจะมีแนวโน้มในการเกิดเป็นผู้หญิงค่ะเลยทำให้ผู้ชายที่เกิดมาที่เป็นเกย์นะคะได้รับฮอร์โมนเพศหญิงมากค่ะส่งผลทำให้เขามีผิวพรรณที่ดูผุดผ่องนุ่มนวลน่าจับนะคะหน้าตาออกจากกระเดียดไปทางผู้หญิงเล็กน้อยค่ะซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของฮอร์โมนเพศนั่นเองค่ะหลังจากที่ตัวอ่อนได้เริ่มก่อตัวขึ้นในครรภ์มารดานะคะร่างกายและสมองของตัวอ่อนนะคะจะเป็นเพศหญิงก่อนช่วง 6-8 สัปดาห์หลังจากการปฏิสนธิค่ะตัวอ่อนเพศชายนะคะที่มีโครโมโซมแบบ XY ก็จะได้รับฮอร์โมนเอนโดรเจนนะคะเพื่อไปสร้างเป็นจุดจู่ก่อนค่ะหลังจากนั้นนะคะฮอร์โมนที่เหลือเนี่ยจะถูกส่งไปที่สมองค่ะเพื่อเปลี่ยนรูปแบบของสมองที่ครั้งแรกถูกสร้างเป็นเพศหญิงนะคะให้พัฒนาเป็นเพศชายต่อไปค่ะ แต่ถ้าสมองไม่ได้รับฮอร์โมนดังกล่าวอย่างเพียงพอนะคะก็จะมีผลทำให้ทารกที่เกิดมาเป็นเพศชายแต่มีสมองเป็นเพศหญิงค่ะแต่ลักษณะความเป็นเพศหญิงเนี่ยจะยังไม่แสดงออกในวัยเด็กนะคะจะไปเผยให้เห็นมากขึ้นเมื่อเด็กคนนั้นเนี่ยเข้าถึงวัยเจริญพันธุ์ค่ะหรือถ้าผลลัพธ์ในกรณีที่2นะคะคือเด็กทารกที่เกิดมาจะมีลักษณะสมองเป็นเพศหญิงตั้งแต่กำเนิดค่ะแต่รูปร่างเป็นเพศชายค่ะโดยที่ลักษณะนี้นะคะเด็กจะแสดงออกในแบบของสมองอย่างชัดเจนตั้งแต่เด็กค่ะสรุปคือเกิดจากทั้งฮอร์โมนเพศนะคะสภาพแวดล้อมการเลียนแบบ ปัจจัยทางจิตวิทยานะคะ และชีวภาพค่ะ ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้อย่างแน่นอนค่ะ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ ซึ่งวิธีการดูเกย์นะคะ ในสมัยก่อนเราอาจแยกง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูที่นิ้วก้อย การยกขาดูหมากฝรั่ง แต่ในปัจจุบันเนี่ยปี 2013 เนี่ยใช้ไม่ได้ผลแล้วนะคะ จากสมาคมเกย์แห่งประเทศไทยที่ได้กล่าวเอาไว้เมื่อปี 2010 นะคะว่าแต่งตัวเป๊ะทุกสัดส่วนชอบเรื่องสุขภาพสร้างสรรค์กล้าแสดงออก แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ปี 2013 นะคะ คนจะสามารถมองเกย์ออกได้คือพวกเขาจะมีเรดาร์เหมือนกันนะคะ พวกเขาเวลาเดินนะคะ คุณผู้ฟัง พวกเขาจะแอบมองในตากันโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นค่ะ พวกเขาจะรู้กันเองว่าคนนี้เป็นเกย์หรือเปล่านะคะ แต่ในบางรายเนี่ยไม่ต้องบอกก็สามารถดูได้นะคะ บางทีเดินมากับแฟนสาวเนี่ยแต่ก็เป็นไบก็มีค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยโลกเราช่างอยู่ยากจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ฟัง แล้วทำไมคุณผู้ชายถึงชอบเป็นเกย์กัน เอาละค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เวลาของเราเนี่ยก็ช่างหมดไปอย่างรวดเร็วจริงๆเลยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยดิฉันจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเกย์กันต่อไปค่ะ ซึ่งจะเป็นการต่อยอดจากบทสัมภาษณ์ของน้องๆนะคะ ว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเกย์เนี่ยมีรูปแบบไปในทิศทางไหนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ดิฉันกิ่งกมลจุลพัฒน์นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการคุณรู้หรือเปล่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บางเรื่องที่คุณรู้ใครอาจไม่รู้ บางเรื่องที่เรารู้ คุณอาจไม่รู้ แต่เราจะทำให้คุณได้รู้ ในรายการคุณรู้หรือเปล่า